สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ทีมงาน Pineapple Princess ได้เก็บหน่อสับปะรดจากไร่ของคุณณัฐนันท์ครบตามจำนวนที่ต้องการแล้ว และได้ขนหน่อที่ได้ไปพักรอไว้ที่บริษัท PT Interfood ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก Pineapple Land หน่อแต่ละหน่อที่ขนมาจากไร่ของคุณณัฐนันท์นั้น มีความอุดมสมบูรณ์มาก ต้นใหญ่เรียวสวย การหักครั้งนี้ได้มาถึง 5 คันรถ จำนวนหน่อที่ได้ถึง 11,810 หน่อ เรามาดูด้านในพื้นที่ Pineapple Land กันบ้างนะคะ
เดี๋ยว2-3 วันนี้นะคะ เราจะเตรียมพื้นที่รอบใหม่ ตอนนี้จากสภาพที่เห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราได้ขุดต้นเก่าออกไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงหน่อใหม่กัน
พนักงานร่วมมือร่วมใจกันอย่างขยันขันแข็ง โดยท่ามกลางแดดที่ร้อน ยังมีรอยยิ้มให้กันเสมอ คุณณัฐนันท์ได้ให้รถไถเข้ามาไถแปลง ทำการปรับหน้าดิน และพรวนดินขึ้นมา เพื่อให้สามารถทำการเพาะปลูกสับปะรดได้ง่ายยิ่งขึ้น และหน่อที่พักไว้ ทีมงานจะทำการชุบน้ำยา ป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นรากเน่า โคนเน่า โดยเทสารลงไปผสมกับน้ำ แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นนำรากของสับปะรดมาชุบ แล้วก็ตากทิ้งไว้ให้แห้ง เมื่อเราเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว เราจะทำการลงหน่อในแปลงกัน ติดตาม EP ถัดไปได้เลยนะคะ